จริงๆเราอยากให้ฉีดเด็กทุกคนนะฮะที่อายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด ปีในที่นี้คือน้อยกว่า สิบสอง ปีนะครับเอ่อเราอยากให้เด็กทุกคนได้ได้รับวัคซีนนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงขึ้นอยู่กับความยินยอมของตัวผู้ปกครองเองด้วยนะฮะเอ่อแต่ทั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าวัคซีนตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยจำนวนอาจจะยังไม่มากนักเพราะฉะนั้นเราจะเน้นฉีดไปที่เด็กกลุ่มอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีที่มีโรคประจำตัวกลุ่มเสี่ยงก่อนคล้ายๆกับผู้ใหญ่อะนะครับเอ่อซึ่งโรคประจำตัวกลุ่มเสี่ยงของเด็กที่จะมีโอกาสถ้าสมมติเขาติดโควิด สิบเก้า แล้วเกิดจะมีอาการที่รุนแรงหรือมีอัตราการป่วยการเสียชีวิตที่สูงขึ้นเนี่ยก็ได้แก่ หนึ่ง คือเด็กที่มีโรคอ้วนนะครับอันที่สองคือเด็กที่มีโรคปอดโรคทางเดินหายใจเรื้อรังนะครับอันที่สามก็คือคนที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดหรือโรคหลอดเลือดสมอง นะครับกลุ่มที่สี่ก็คือเด็กที่เป็นโรคไตวายเรื้อรัง นะครับกลุ่มที่ห้าก็คือกลุ่มเด็กที่เป็นโรคมะเร็งแล้วก็เด็กที่มีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำจากสาเหตุอื่นๆด้วยนะครับ กลุ่มที่หกก็จะเป็นกลุ่มที่เด็กเป็นโรคเบาหวานแล้วก็กลุ่มสุดท้ายจะเป็น โรคทางพันธุกรรมแล้วก็รวมถึงโรคผิดปกติเช่นเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมเด็กที่มีภาวะ ผิดปกติของระบบประสาทหรือมีพัฒนาการช้านะครับ ส่วนใหญ่ผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะฮะในเด็กก็จะคล้ายๆกับในผู้ใหญ่นะครับส่วนใหญ่เป็นผลข้างเคียงที่ไม่รุนแรงมีอาการปวดบวมบริเวณที่ฉีดนะซึ่งอันนี้จะเจอได้ค่อนข้างบ่อยโดยเฉลี่ยก็อาจจะพบได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่ผลข้างเคียงอื่นๆที่พบได้บ่อยๆเช่นปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวอ่อนเพลียเป็นไข้ซึ่งพวกนี้ก็เจอได้ราวๆสัก สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แต่ทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรที่ซีเรียสนะฮะส่วนใหญ่หายเองได้ภายในเวลา สองถึงสาม วันครับ ส่วนใหญ่ถ้ามีอาการข้างเคียงเกิดขึ้นหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยเราก็จะให้รักษาตามอาการนะยกตัวอย่างเช่นถ้ามีไข้ปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวถ้าเป็นเยอะเราก็ให้กินยาลดไข้ยาแก้ปวดเช่นยาในกลุ่มพวกพาราเซตามอลนะซึ่งพวกนี้ก็ปลอดภัยมากอาจจะทานประมาณหนึ่งโดสหรือสองโดสก็ก็อาจจะหายดีแล้วนะครับเราไม่แนะนำให้รับประทานยาพวกนี้เป็นการป้องกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องรับประทานยาอะไรเลยนะก็อาจจะมีอาการนิดๆหน่อยๆหรืออาจจะไม่มีอาการก็ได้แต่ถ้ามีผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นรุนแรงเช่นมีผื่น หน้ามืดมีอาการปวดหัวรุนแรงมีอาการแขนขาไม่มีแรงนะอาการเหนื่อยหอบถ้ามีอาการผิดปกติพวกนี้ควรจะไปพบแพทย์นะไปโรงพยาบาลครับ จริงๆแล้วทำตัวตามปกติเลยนะฮะโดยหลักการคือวัคซีนนี้ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรที่น่ากังวลนะครับแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าเออก่อนฉีดเนี่ยให้พักผ่อนให้เพียงพอนะครับเอ่อถ้ามีโรคประจำตัวต้องรับประทานยาอะไรเป็นประจำอยู่ก็ให้กินยาตามปกติได้ไม่ต้องไปหยุดยานะครับหลีกเลี่ยงภาวะเครียดภาวะวิตกกังวลไม่สบายอยู่เกิดมีอาการไข้มีอาการเอ่อไม่สบายชัดเจนเนี่ยจริงๆเราอยากให้เลื่อนไปก่อนนะรอจนหายดีแล้วก็มารับวัคซีนได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขามีโรคประจำตัวหรือเจ็บป่วยอะไรอยู่ไม่แน่ใจเนี่ยปรึกษาแพทย์ที่ดูแลก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยพิจารณามารับวัคซีนนะครับ โรคโควิด สิบเก้า ในเด็กเนี่ยมักจะมีอาการไม่รุนแรงนะโดยเฉลี่ยเนี่ยความรุนแรงที่เกิดในเด็กเนี่ยมักจะน้อยกว่าในผู้ใหญ่ส่วนน้อยๆที่มีอาการรุนแรงได้นะฮะมีบางส่วนที่อาจจะต้องนอนโรงพยาบาลบางส่วนอาจจะมีอาการหนักถึงต้องเข้า ไอ ซี ยู นะหรือพบอัตราการเสียชีวิตได้แต่ส่วนใหญ่คนที่จะป่วยหนักๆเนี่ยมักจะสัมพันธ์กับการที่เขามีโรคประจำตัวอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคที่รุนแรงอยู่แล้วนะครับเอ่อนอกจากนั้นเนี่ยจริงๆยังมีเด็กอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่ มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาก่อนเสร็จแล้วตามหลังด้วยอาการเกิดการอักเสบของหลายๆอวัยวะนะที่เราเรียกว่าเป็นโรค มิสซี นะครับซึ่งอันนี้ก็เจอได้แต่เจอได้ไม่ได้บ่อยถ้าสมมุติว่าเราฉีดวัคซีนให้เด็กเนี่ย โอกาสที่จะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคที่รุนแรงนะครับลดอัตราการป่วยขณะที่ต้องนอนโรงพยาบาลลดอัตราการเข้า ไอ ซี ยู นะครับแล้วก็ลดโอกาสการเกิด มิสซี ในเด็กเนี่ยก็ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์จากการฉีดวัคซีนนะครับคือโดยสรุปนะเราก็แนะนำว่าเด็กที่อายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ยเราก็อยากให้พิจารณาให้ผู้ปกครองเนี่ยพาบุตรหลานมารับวัคซีนทุกรายนะครับเพราะว่าการรับวัคซีนก็จะได้ประโยชน์ในแง่ของการป้องกัน การเจ็บป่วยที่รุนแรงนะแล้วก็ป้องกันการเกิดอาการภายหลังจากการติดโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ